ครับก่อนอื่นขอกราบสวัสดีพี่ๆ เอฟ ซี ทุกท่านครับ ช่องเบลล์ลายไทยนะครับพระโบราณของเก่าสะสมนะครับมาในรอบแรกรอบเช้าครับวันนี้ผมลอง ไลฟ์แบบไม่มีเสียงเพลงนะพี่เดี๋ยวรับชมพระกันนะครับ วันนี้ก็มีของฝากจากคุณตานับสิบรายการครับด้านนี้คือช่องทางการติดต่อนะครับศูนย์ หก สอง ห้า สี่ ห้า หก ห้า หก สี่ครับ แอดไลน์ที่เบอร์โทรนะครับธนาคารออมสินครับ ศูนย์ สอง ศูนย์ สาม ห้า เก้า สอง หก สี่ แปด เก้า ศูนย์ครับพดด้วงมีครับขุนแผนกรุวัดใหญ่ชัยมงคลมีหลวงพ่อเดิมมีมาครับพี่วันนี้ครับ ก็หลากหลายรายการครับเดี๋ยวรับชมนะครับแล้วก็เป็นพ่อแก่ยุคกรุงศรีอยุธยาครับเก่าๆนี่เป็นงานขุดงาน เดินเครื่องนะครับดูนะครับ ได้กันมาขุดเจอครับ เก่านะพี่ อ่ารายการแรกผมนำเสนอนะพี่เป็นนักษัตรเป็นเหรียญทองนักษัตรนะครับดูนะครับ นี่คือเหรียญทองอาจจะเป็นทองเคทองนอกทองอะไรก็แล้วแต่ ผมไม่แน่ใจนะแต่ว่า แบบนี้เป็นงานจิวเวลรี่แน่นอนครับดูนะครับ ปีศูนย์เจ็ดเอา สองพันศูนย์เจ็ดนะครับปีศูนย์เจ็ดปีนี้เป็นสองพันเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าก็ตกสิบเจ็ด สิบแปดปีนะพี่เนาะ ก็ถือว่าอายุพอสมควรครับดูนะครับ เป็นรูปม้านักษัตรนะครับอันนี้คือสวยๆเลยนะพี่เหรียญนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับใครชอบปิดได้เลยพี่ ครับราคาพระเนี่ยช่องผมเนี่ยอยู่กับความเป็นจริงนะพี่คือว่าแหมพระองค์ใหญ่นิดนึงก็ราคาแบบนี้ครับพี่ เป็นรายการที่หนึ่งนะครับอยู่กับความเป็นจริงเนาะพี่เนาะ รายการต่อไปก็เป็นอ่าหลวงพ่อเดิมเลยพี่มานี่พี่ดูครับหลวงพ่อเดิมองค์นี้คือไม่ตัดปีกนะครับ ดูการทำสมัยนั้นในสี่ร้อยกว่า อี พี นะพี่ องค์นี้เป็นองค์ที่สองครับพี่ดูครับดูร่องรอยความชัดของริ้วจีวร ดูนะครับ นี่คือหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับเป็นพระปั๊มนี่คือชัดเจนเลยว่าเป็นพระปั๊มแน่นอนครับ ดูครับความเก่า ปีกไม่ตัดเลยนะพี่ดูนะครับ เรื่องความเก่านี่ไม่ต้องพูดถึงครับเก่าแน่นอนครับเพราะว่าเป็นพระลึกๆพระเก่าๆแล้วเนื้อขนาดนี้ครับพี่ดูนะครับ นี่สองสี่กว่านะครับก็เป็นการปั๊มแบบที่ไม่ตัดปีกครับ นี่ครับโรงงานสมัยนั้นปั๊มแบบนี้นะพี่ รายการนี้ผมขอที่เจ็ดร้อยบาทครับ ดูให้ดีนะพี่ พระเนี่ยต้องดูให้ดีครับเมื่อสักครู่เนี่ยเหรียญคมๆเมื่อกี้เนี่ยคือเหรียญปั๊มจากโรงงานแบบนี้เป็นเหรียญงานจิวเวลรี่ครับงานขัดแต่งดูนี่งานโบราณบ้างพี่ เขาเรียกว่างานคนโบราณทำ หล่อโบราณพี่ดูเม็ดตายังมีนะครับ รอยริ้วรอยหน้าผากยังมี เส้นริ้วจีวรมีครับพี่ดูนะครับ ปั๊มแบบโบราณเนาะพี่เนาะ นี่ครับ หลวงพ่อเดิมวัดหนองโพครับพี่ดูครับ สวยสดงดงามนะครับรายการนี้เป็นรายการที่สองครับพี่เจ็ดร้อยบาทนะครับ ต่อไปเป็นรายการที่สามครับรายการที่สามมาเป็นอ่าพี่ดูพระทาง สุโขทัยครับอ่าหรือว่ากำแพงเพชรนะพี่ดูนะเนื้อเป็นซุ้มกอเลยนะพี่นี่คือพระลีลายืนครับดูนะครับ ไม่ธรรมดาครับพี่ ยืนแบบนี้น่ารักเลยนะครับ ดูนะครับเนื้อเนี่ยไม่ต้องพูดถึงนะเรื่องความแก่งเนี่ยแก่งอย่างหินครับพี่ดูนะครับ คราบกุยังอยู่เลยครับเนื้อเนี่ยมาเป็น ในหนังสือวัดมาอ่าวัดโพเลยนะพี่ เก่าๆมีนะพี่หนังสือเก่าๆแบบนี้มีครับ ใครเคยเปิดหนังสือ เจอนะพี่เนาะก็ตามร้านตัดผมบ้างสมัยก่อนผมเคยเห็นนะพี่ตอนไปเป็นนักเรียนไปตัดผมตัดอะไรเขาจะมีหนังสือให้ดูเนาะ แต่ผมก็ชอบอ่านหนังสือด้วยนะครับสมัยก่อนนะอ่านดูพระเรื่องราวต่างๆข่าวต่างๆนะครับ รายการนี้ขอที่สี่ร้อยบาทครับพี่ ผมจะมีเรื่องเล่าไปเรื่อยๆครับไลฟ์ช้าๆนะครับ ช้าๆได้พระเล่มงามอ่า ดูนะครับ รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันพี่ดูให้ดีนะครับ องค์นี้ไม่ได้มีมาบ่อยครับสี่ร้อยกว่า อี พี เนื้อนี้เนี่ยไม่ลงรักไม่ปิดทองเนี่ยมาเป็นองค์แรกครับพี่ รายการนี้ผมขอที่สี่ร้อยบาทครับดูนะครับ ใครชอบหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันก็ได้เลยครับพี่ดูนะครับ อ่ะสี่ร้อยบาทเป็นรายการที่ สี่ต่อไปเป็นรายการที่ห้าครับรายการที่ห้ามาเป็นพระปิดตาของแปลก นี่ครับพี่ดูครับ เป็นหลวงปู่ไข่หรือเปล่าปิดตามาแปลกๆเนื้อจัดมากครับพี่ดูครับ นี่คือลงรักครับ ปิดตาลงรักน้ำเกี้ยงโบราณครับ รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับ รายการต่อไปครับเป็นขุนแผนกุ วัดใหญ่ชัยมงคลนะครับเป็นพระเก่า สามร้อยสี่ร้อยปีครับนี่คือขุนแผนเคลือบเนื้อสีเขียวซึ่งหายากมากครับกรอบเนี่ยต้องถามว่าเลี่ยมกี่โมงนะพี่ เลี่ยมนานแล้วนะครับเลี่ยมแบบโอ้โหแล้วห่วงหักครับพี่ดูนะครับ นี่คือเลี่ยมโบราณเก่าๆหนาๆเลยคือป้องกันพระแตกครับคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาเลี่ยมเนี่ย เขากลัวพระแตกนะพี่ดูนะครับ ต้องทำเกราะป้องกันไว้ให้หมดครับเดี๋ยวบางคนก็สมัยก่อนจริงๆก็เอาไม้ทำกันนะครับกรอบพระนะครับรายการนี้ขอที่ เจ็ดร้อยบาทพี่เนื้อเหลืองอ่าเขาเรียกว่าเนื้อออกเขียวนะ มีคราบฟอสซิลอยู่ด้านในครับพี่ดูนะครับถ้าแกะพลาสติกออกเนี่ยองค์นี้สวยที่สุดครับพี่ เนื่องจากกรอบพลาสติกมัวเนี่ยทำให้ ดูพระเนี่ยไม่ชัดเจนเท่าไหร่ครับแต่ว่า แม่ยังมองเห็นนะครับรายการนี้เจ็ดร้อยบาทเดี๋ยวผมถือว่าเบาจริงนะพี่ ขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลตามประวัติเนี่ยเขาบอกว่ามีชัยเหนือหงสานะครับ ก็ ชนะข่าวศึก มหาอุปราชครับโดนฟันขาดคอช้างครับ กับ พายพระกอ นะครับแล้วก็ พระนเรศวรเนี่ยบอกเลยว่าช้างเนี่ย เป็นรองเยอะครับพี่ รายการนี้เจ็ดร้อยบาทนะเป็นรองเขาเยอะนะตัวก็นิดเดียวเองนะพายพระกรเนี่ยตัวยังใหญ่ครับ อย่างก็ยักษ์ปักหลั่นครับ ของเรานี่อย่างก็แม่เหมือนเอาวัวไปชนกับช้างอะนะ <laughs> เล็กกว่าเยอะครับพี่แต่ว่าแม่มีชัยได้ชนะได้เนี่ยไม่ธรรมดาครับ ช้างเราเนี่ยพญาป่าพงษาเนี่ยไม่ธรรมดาแน่นอน รายการต่อไปเป็นหลวงพ่อคูณวัดบ้านไร่ครับปีสามหกเหรียญนี้ผมขอที่สองร้อยบาทสภาพสึกครับพี่ มีมาเรื่อยนะครับ รายการต่อไปครับเป็นพระเนื้อดิน ใครมีข้อมูลว่าเป็นหลวงพ่ออะไรก็สามารถปิดได้ครับพี่เป็นพระเก่าแน่นอนครับ นี่คือของฝากผมนำมาฝากโดยที่ไม่ได้ฝากครับราคาจริงเบานะพี่ รายการนี้ขอที่ สี่ร้อยบาทครับเป็นน่าจะเป็นนางกวักหรือเปล่าหรือเป็นพระอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ รายการต่อไปเป็นปอนะครับปอนี่คือประหลัดนะครับ ประหลัดขิกนะครับอ่าอันนี้เป็นแห้งๆแบบนี้เลยครับ ใครชอบพี่ดูนะครับใครชอบประหลัดขิกเก่าๆแบบนี้ แห้งๆเบาๆแบบนี้ก็รายการนี้ขอที่สองร้อยบาทครับพี่ ของดีแน่นอนครับมีพุทธคุณนะครับเป็นพระเกจิดังทำเมื่อสมัยก่อน รายการต่อไปครับพี่เป็นอ่ะพี่ดูพระ พระลำพูนนี่คือพระโคงลำพูนนะพี่เนาะ นี่นะพระโคงลำพูนออกเนื้อดำ แบบนี้ก็ซึ่งหายากครับพี่รายการนี้สภาพสึกสภาพใช้ผมขอที่ สามร้อยบาทแล้วกันนะพี่นะ แบ่งปันนะครับ อันนี้ในช่วงเศรษฐกิจไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะพี่เนาะก็เป็นช่วงขาขึ้นครับว่าแม่ เราก็ต้อง ราคาเนี่ยต้อง ซอฟลงเนาะพี่เนาะเพราะว่าแบ่งปันครับใครมีเงินช่วงนี้ผมบอกเลยว่าพี่เก็บพระไว้ก่อนครับ ถ้าเก็บไว้ผมบอกเลยว่าแม่มีอนาคตแน่นอนครับรายการนี้ผม ขอนะครับพี่ก็ อ่า รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับพี่มา เนื้อสวยๆแต่ว่าแหมไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยคมเท่าไหร่ รายการต่อไปครับมานี่องค์นี้สวยมากครับ นี่คือสมเด็จวัด ระฆังครับพี่พิมพ์ใหญ่วัดระฆัง พิมพ์ใหญ่เนี่ยองค์จะต้องไม่เล็กนะพี่ต้องใหญ่นะครับ เอฟ ซี บอกว่า อ่ามี เอฟ ซี นะบอกว่าสมเด็จผมที่ได้ของผมไปเนี่ยองค์ใหญ่กว่าสมเด็จที่ได้จากที่อื่นนะครับเขาบอกอย่างนี้นะแต่อันนี้เรื่องจริงครับ หลายท่านแล้วนะครับก็ บอกมาบอกว่าของของน้องเบลองค์ใหญ่ดีนะครับ บอกว่าป๋าชอบบางคนก็บอกว่าพี่ชอบอะไรอย่างเงี้ย สมเด็จจริงๆต้ององค์ใหญ่นะพี่เนื่องจากเป็นพระตัวจริงเนี่ยต้องต้องเป็นองค์ใหญ่ถ้าเป็นพระถอดออกมาเนี่ยเขาบอกว่าองค์จะเล็กลงนะครับ ครับ รายการนี้ก็ขอที่ หกร้อยบาทครับพี่ เป็นรายการที่ สิบสอง ต่อไปสิบสามครับพี่ สิบสามเป็นซุ้มกอพิมพ์กลางพี่ดูนะครับ องค์นี้นี่ควรเลี่ยมทองเลยครับ อย่างยิ่งเลยครับพี่ ซุ้มกอพิมพ์กลางองค์นี้ควรเลี่ยมทองนะ รายการนี้ราคานี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับ สิบสามนะ ต่อไปเป็นสิบสี่ครับพี่ สิบสี่เป็นพระรอดลำพูนครับดูนะครับ อ่า องค์นี้น่ารักเลยครับ พระรอดองค์นี้เป็นของฝากไม่ได้ฝากนะพี่น้องก็รายการนี้ผมขอที่ สี่ร้อยบาทครับ มาเนี่ย แบบนี้เลยนะครับ รายการต่อไปครับเป็นรายการที่ สิบห้านะครับ อ่า สิบห้ามาเป็นเหรียญนี้ครับ หลุดมาแล้วนะครับ ผมนำมาเปิดได้ราคาเบาๆนะพี่นะ ก็ดูนะครับ เนี่ยนี่คือเหรียญหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะพี่ก็ เหรียญค่อนข้างน่ารักคลาสสิกครับ รายการนี้ผมขอที่ เก้าร้อยบาทครับพี่ รายการต่อไปนะเป็น ต่อไป ต่อไปเป็นนี่เลยครับ หลวงพ่อเงินเป็นของคุณตานะครับ ดูให้ดีนะพี่ พี่ดูให้ดีนะครับ นี่คือพระของฝาก ผมบอกเลยว่า พี่ไม่เจอที่ไหนแน่นอน นอกจากช่องผมนะ บอกเลยนะครับ ยากครับ พระเก่าๆแบบนี้ แล้วก็ราคานี้ไม่เจอแน่นอน รายการนี้ของคุณตาเป็นของฝากครับ สองพัน บาทครับพี่ นี่คือหลวงพ่อเงิน พิมพ์นิยมวัดบางคลานครับ เป็น รู้สึกน่าจะเป็นพิมพ์ เอ หรือเปล่าพี่ เป็นพิมพ์ เอ นะพี่ มีเนื้อเกินออกมาด้านตรงฝ่ามือพอดีครับ เส้นคอมีนะพี่ดูนะครับ ไหลๆพระเนี่ย พิมพ์เนี่ยแค่นี้พอครับพี่ หลวงพ่อเงินเนี่ยพิมพ์แค่นี้ก็แม่ เก็บได้แล้วครับพี่ ดูหูดูอะไรครับ ความเป็นธรรมชาตินะพี่เนาะ หูก็ยังม้วนลงไปเลยครับ นี่คือพระเก่าพระจริงนะพี่ก็ ใครชอบ สองพัน บาทครับ รายการต่อไปเป็นพระรอดลำพูนครับพี่ดูนะครับ ดูครับพระรอดพิมพ์เล็กของคุณตาครับ มาเนี่ย สองพัน บาทครับพี่เท่ากันนะครับ ดูนะครับ ของดีพี่แหมไม่เก็บได้ยังไงครับ เป็นรายการที่ อันนี้ อันนี้ก่อน อันนี้หลัง เป็นรายการที่เท่าไหร่ สิบเจ็ดกับสิบแปด ต่อไปสิบเก้าครับ สิบเก้าเป็น อ่า พี่ดูพระปิดตา อ่า สิบแปด นี่คือผิวหิ้งเดิมๆนะพี่ พระปิดตา ถ้าขัดออกเนี่ยผมบอกเลยว่าเนื้อสวยมากนะพี่ ปิดตายันยุ่งหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังหรือเปล่า ดูนะครับ เป็นพระเก่าพี่ ออกเนื้อสำริดเลยเก่ามากๆครับ สองพัน บาทเท่านั้นครับพี่ดูนะครับ อ่ะ แต่พี่ดูได้นะ แต่ละองค์ไม่เคยเหมือนกันนะ คุณตาบอกผมมาแล้วนะ ผมได้เทคนิคนี้มานะ พระเนี่ยถ้าเป็นพระปิดตาเนี่ย ถ้าเหมือนกันนี่ เก๊เลยพี่ จบเลยครับ เนี่ยเพราะสมัยก่อนการสร้างเนี่ยเขาใช้มือทำทีละองค์ครับพี่ ถามว่าสมัยนี้ใครจะมานั่งทำไหม ไม่มีแล้วเนื้อไม่มีเก่าแน่นอนครับ นี่คือพระเขาเก่าจริงนะครับ ใครได้พระปิดตาผมไปเนี่ย รู้เลยว่าแม่ของน้องเบลเนี่ยของจริงครับ นี่ครับรายการนี้ก็ สองพัน บาทครับพี่ดูครับ แม่ รายการต่อไปครับเป็น ปิดตาพี่ดูครับดูเนื้อซะก่อนพี่ดูครับพระวางไว้ผิวหิ้งเดิมๆครับแกได้มาเยอะนะครับ ดูพระตั้งแต่ป สี่คุณตาบอกผมมาแล้วหลุดมาแล้วนะครับก็ เรียนป สี่ สองพัน เป็นรายการที่เท่าไหร่ สิบเก้า ยี่สิบอันนี้รายการที่ยี่สิบนะพี่นี่ก็สองพันครับ แคปรูปมาได้ครับพี่ รายการต่อไปเป็น นี่ครับดูครับ นี่ก็สองพันนะครับพี่ดูนะครับ ของเก่าแบบนี้ไม่สองพันได้ไงครับพี่แม่ หาที่ไหนได้ครับพี่ดูครับพระวางในที่เดียวกันนะ อ่ะ พี่ดูท่ากระดานบ้าง สวยจัดพี่ดูนะครับ นี่ก็สองพันบาทครับราคาเท่านี้เองนะครับ ดูครับ สองพันบาท เอฟ ซี ท่านใด ชอบนะพี่ก็พระแบบนี้ก็ ผมบอกเลยว่าผมแนะนำนะพี่พี่เก็บก่อนพี่ดูหลวงพ่อเงินซะก่อนครับนี่คือห้วยเขนนะ หลวงพ่อเงินวัดห้วยเขนพี่ดูเนื้อครับนี่ สองพัน บาทนะครับพี่ ราคานี้มีที่ไหนครับไม่มีนะครับก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดา พระเนี่ยราคาขึ้นอยู่กับใจนะครับพี่ สองพัน บาทครับเป็นรายการที่ ยี่สิบสามต่อไปเป็นยี่สิบสี่ครับพี่ ยี่สิบสี่เป็นหลวงปู่ศุข วัดโพธิ์ไทรทองนี่คือพระเนี่ย วางอยู่ในที่เดียวกันจึงเป็นเนื้อแบบนี้นะครับพี่ก็ เป็นของเก่าครับ สองพัน บาทครับหลวงปู่ศุขวัดโพธิ์ไทรทองรุ่นแรกนะพี่หล่อโบราณครับ รายการต่อไปเป็นขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลเผื่อใครไม่ทันนะพี่องค์แรกไม่ทันองค์นี้ยังมีพี่แล้วสวยมากครับ อ่ะองค์นี้ผมขอเก้าร้อยบาทนะพี่ฟอสซิลด้านในแตกเต็มครับมีลงเคลือบลักเคลือบทองครับนี่ครับ ขุนแผนกุวัดใหญ่ชัยมงคลเนื้อสีชมพู หายากมากครับพี่ใส่ของคอก็เท่ด้วยนะครับ นี่ครับเป็นรายการที่ เก้าร้อยบาทนะ รายการต่อไปครับเป็นอ่ะ นี่ก่อนพดด้วงก่อนพี่ พดด้วงเป็นของกุดเก่านี่คือตาบัวยันครับผมขอที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ มาทุกองค์ก็ไม่เหลือสักองค์ครับพี่ ของผมนะแทบทุกองค์ครับพี่พระเนี่ยปิดแทบหมดครับ อ่ะ รายการต่อไปครับเป็นอ่ะ พี่ดูเหรียญเงินเหรียญเงินเหรียญนี้คือเหรียญเงินหมูสาวพานะดูนะ เหรียญเงินเก่า เป็นเหรียญเงินเลยนะพี่แล้วก็ยาไม่ได้ลงเอาลงยากลางนิดนึงครับ ด้านหลังเป็นแบบนี้ครับเหรียญนี้น่าจะเป็นสองสี่กว่าแน่นอนครับ เนื้อเงินนะครับเก้าสองห้านิ่งๆครับพี่ ดูนะเงินบริสุทธิ์ครับ สองพัน บาทครับพี่ รายการต่อไปก็เป็นปิดท้ายของวันนี้ครับพี่ก็เป็น พ่อแก่พี่ดูนะครับนี่คือพ่อแก่ใน ยุคนู้นเลยนะอยุธยาพี่ ดูแบบเก่าๆครับพวกนักขุดเนี่ยเขาไปขุด อ่าพวกพรรคพวกกันเขาไปขุดเจอแล้วก็ นำขึ้นมาครับก่อนที่จะเจอนี้ได้นะพี่เจอสำริดพี่เจอพานเจอถาดเจอขันนะครับ ก็บอกเลยว่าไม่ธรรมดาครับ องค์นี้ไม่ธรรมดานะก็ ก็ผมนำมาแบ่ง เอฟ ซี ใครชอบรายการนี้ผมขอที่ สามพัน บาทนะพี่สามารถพิมพ์และปิดได้เลยครับแต่ต้องมาให้ทันอย่างเดียวครับ เอฟ ซี บอกว่าอ่า ทำไมเพิ่งลงทำไมปิดไวจังเก็บพระไว้หรือเปล่ามีแบบนี้ก็มีคือว่าเขากลัวว่าผมเนี่ยจะเก็บพระไว้แต่ผมบอกเลยนะว่าผมไม่มีการเก็บพระไว้นะพี่ คือองค์ไหนผมเปิดได้ผมตั้งใจมาแบ่งครับพระที่ผมจะเก็บเนี่ยมันเยอะแล้วพี่ตอนนี้พระผมมีเยอะมากเลยครับก็ ไม่มีการเก็บพระพี่ใครมาก่อนได้ก่อนครับ ผมเรียนแบบนี้เลยนะครับก็ เอฟ ซี ท่านใดชอบก็ปิดได้เลยครับพี่ทุกรายการนะครับแล้วผมก็จัดส่งให้ตรงปกแน่นอนครับไม่ต้องห่วงนะครับ ทีมงานผมเนี่ยเป็นทีมงานมืออาชีพนะครับก็เดี๋ยว รอรับชมผมได้อีกในช่วงค่ำครับพี่วันนี้ก็หมดเวลานะผมขอตัวลาไปก่อนนะครับพี่ สวัสดีครับ